What she gonna do soon?
อ่า Hoppas she gonna give egg to us.
Ja, chicken.
<laughs> น้องไก่มื้อนี้อีแม่ไปนำหามีดกันเด้ออีแม่ลืมมีดในป่า
Varför konstiga fötter då?
บ่รู้ว่าสิหาพ้อบ่แล้วก็สิเก็บเห็ดมานำ
De konstiga fötter.
เฝ้าบ้านเด้ออย่าดื้อเด้อ
Den är jättegammal. Och den också.
เอ อชีเวริกรรมมาฮะเนี่ย
See, ja.
อืม
The same. I think it, she cannot make the winter.
อืม นั่นค่ะสองสาวนั่นตัวหนึ่งว่าแม่นสาวแล้วค่ะตัวหนึ่งเป็นตัวเถิก
I want to take away this one, this one, or this one.
นายนาย
Jo.
นาย <laughs> ปะค่ะทุกคนเมื่อนี้สิพาไปนำหามีด <laughs> เมื่อวานนี้ดีใจหลาย ลืมมีดไว้ในป่านะคะนั่นแหละ เพราะว่าอยากเฝ้าเก็บนะคะ เพราะเขายิงปืนเราพญายฝรั่งได้ยินเสียงหมาก็เลยว่า เก็บไปทำความสะอาดอยู่บ้านจะซ่าว่าสั่นนั่นแหละนั่นแหละ
Huh? Oh, so the cat F C. Now we are same place like yesterday.
<laughs>
We go, go looking
ขนาด knife <laughs> มื้อนี้เป็นนำหามีดที่เป็นฮ้อนๆเมื่อหนาวได้เป็นฮ้อนๆเอาๆเดี๋ยวอ่าหาพ่อก่อนยังค่อยสิถ่ายทุกคนเบิ่งนะคะคันบ่พ้อก็สิไปรอหาเห็ดอีกฝั่งทั้งหนึ่งนะคะ
nice.
ทุกคนเมื่อเช้านี้ก็ผัดเนยนะคะแซ่บๆเพราะว่าเห็ดน่ะอ่อนๆอยู่เห็ดพอดีนะคะ ทุกคนข่อยเห็นมีดข่อยแล้ว โอ้ยดีใจมากค่ะทุกคนนี่ วาง คอหม้ออยู่
You lose it here? I don't understand.
Yeah, because uh, I take hair.
You think?
Yeah, I take uh then เบิ่งค่ะทุกคนเบิ่งดูนี่ราคาบักแพงเลยค่ะนี่
Uh-huh, okay. Put it in you this pocket.
Yeah, โอเคค่ะนี่โอ้ยดีใจแฮงค่ะทุกคนไปเข้าไปหาเห็ดต่อ ตอนนี้ใจชื่นแล้วนะคะ <laughs> ค่ะทุกคนข่อยเห็นข่อยดีใจคักดีใจแน่พ่อใหญ่ก็ดีใจนำข่อยนะคะ เพราะว่าเป็นมีดเล่มแรกเลยที่พ่อใหญ่สั่งให้ข่อยตั้งแต่ปีแรกที่ข่อยมาเก็บเห็ดนะคะทุกคนนั่นแหละมันก็มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นของชิ้นแรกสำหรับเก็บเห็ดปะค่ะบัดนี้เราลองไปหาเบิ่งเห็ดทั้งคุณนะคะฮันนี่ be careful พ่อใหญ่เหยียบมันลมค่ะทุกคน
Yellow.
ยอทุกคนเบิ่งดูข่อยเหลียวมาเห็น เหลืองอลามหน่อยๆเบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งโอ้ยนี่อีกทุกคน นี่ เบิ่งงามคักงามแน่
Mm. Mm.
นี่ดอกบางใหญ่เพีย
I see the big one.
ป้า ดที่โททุกคนคือโชคดีแท้พ่อทองคำในป่านะคะ แต่ว่าข่อยนะก็จะเอาไปอัน ทำความสะอาดอยู่บ้านเหมือนเคยนะคะทุกคน
Them now.
โอเคพ่อใหญ่ว่าอย่าลืมเก็บคาตะเว้าว่าซั่น <laughs> นี่ล่ะทุกคนคันมันข่อยคันมันข่อยอ่ะพ่อข่อยก็ดีใจเนาะค่ะ บางคนก็ว่าข่อยพูดมาก
Yeah, yeah.
โอ้ยเนาะก็ให้ข่อยพูดแน่ข่อยสะอ่อนข่อยดีใจเนาะบ่ได้เก็บเห็ดนำบ้านเขาจักเทื่ออืมนี่ค่ะทุกคนมันดูสีสวยๆงามๆเลย
See, see. Okay, see.
เบิ่งดอกนี่ค่ะทุกคนนี่โอ้ยคือแหกหมานค่ะแขะอยากค่ะเฮ้ยโอ้ยเอาดอกนี่ก่อนนี่ทุกคนเบิ่งป๊าดโชคดีอะไรขนาดนี้เบิ่งค่ะทุกคนทำความสะอาดที่บ้านนะคะเบิ่งยังมีอีกอยู่ข้างในค่ะยังดูเบิ่งค่ะทุกคนอ่ะปกไว้ดูค่ะนะคะนี่แหละค่ะมันมีความสุขอีหลีเด้คันเห็นเห็ดนั่นล่ะหลายคนน่ะก็เข้าใจข่อยเวลาข่อยเห็นข่อยก็ฮ้องข่อยก็เว้าแต่บางคนน่ะก็ว่าข่อยเว้ามากผันว่าโอ้ยเนาะจักสิว่าจังใดคนเฮานี่ก็ได้อ๋อเบิ่งค่ะทุกคนพออีกแล้วว้าที่โถเหลียงอลามสวยงามอลังการเบิ่งค่ะเบิ่งนี่ล่ะดีใจนำข่อยบ่คะโอ้ยเนาะสัวสิพ่อเด้อค่ะทุกคนสัวสิได้เก็บหอตำบานเพิ่นก็ให้ข่อยเว้าแน่เบิ่งค่ะงาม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 นี่ค่ะหม้องนึงโอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดูค่ะน่ารักพอดีพอดีดอกสวยสวยนี่อันนึงโอ้ยติปีเยอะติปีก็เอา
Nej, <laughs> de kan.
เบิ่งดูทุกคนพญายเหยียบ
Jaha, där.
เฮียที
Nej, I don't step.
<laughs> เบิ่งค่ะ
I don't think I go there.
โอ้ยบ่แมน
Maybe I do.
ค่ะทุกคนนี่นี่เบิ่งเรื่องอลาม
Maybe they gamla redan.
ยอไอซีฮันนี่
Ja.
อ๋อสิเดี๋ยวได้ฟีนสิเบิ่งค่ะทุกคนงามงาม
Se här också.
อ๋อเบิ่งดูค่ะ
I know we find that before.
อืม มันก็มีหน่อยๆแต่ว่ามันก็ดีต่อใจนะคะทุกคนที่เห็นเห็ด ดีได้เท่าไรก็ดีเบิด เพราะว่ามันเป็นของป่าอาหารป่า นานๆได้กินทีหนึ่ง
Because we know where we ska gå.
ย่อ นี่ค่ะอีกหน่อยๆแต่ว่าก็เอานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้อยๆเป็นไงว่าแล้วพ่ออยู่นี่มีมาเก็บมาสั้น โอ้โอ เค
Very big one.
ปาดลองเด็กเขาเหลียวเห็น <laughs> เพิ่งเขาทุกคนปาด jättestora
Ja.
ฮันนี่
And maybe it's old, I don't know.
โอ้ยนี่อย่าฟอดาสิ
Maybe this is Pappa Kantarell.
<laughs> แล้วว่าพอขั้นตะแลนว่าสั่น พอเห็ดว่าสั่น
I don't know, because they sit in sofa in in mossa, I say, and then I what?
กะ อย่า อย่า โอเค
Ja, we find it.
เฮ้ยทุกคน เหลืองเหลืองอลามนะคะ อ๋อ กูระฮะเนี่ย สิ
Yesterday we found brown.
Jättefin เนี่ย
Det var bara gula.
อ๋อ มื้อนี้ได้แต่เห็ดมันปูด้วยค่ะ เฮ้ยทุกคนมองนี่ เหลืองหน่อยๆค่ะ แต่ว่า หน่อยก็สร้างก็ดีขึ้นกันนะคะ เท่าไหร่ก็ดีหมดนั่นแหละ ค่ะ มันเปียกค่ะทุกคน อันนี้น้อยๆว่าเอา โอ้ยนี่ค่ะทุกคนนี่ มอดปกอยู่นี่ทุกคนโอ้ย นี่แหละ พ่อใหญ่เราย่างไปทางถนนแล้วค่ะทุกคน เอาไปทำความสะอาดบ้าน รอเบิ่งอีกด้วยมีบ่ ทุกคนว่าเบิ่งมันเห็ดอีหยังในหลายคักแท้ นี่ค่ะ เนี่ยเกิดอยู่ข้างหนทาง เนี่ยค่ะทุกคนเบิ่ง เอ้ย พอแต่เห็ดกินบ่ได้ พ่อใหญ่แล้วเขาไปในป่าทางหนึ่งข่อยเขาทางหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้ข่อยออกมาก่อนแล้วแหละ อักตา
Nej, walk down and in there.
อืม Uh, I don't see when you go in. อืม
Yeah.
ทางกลับบ้านค่ะทุกคน
Oj.
ข่อยฮ้อนค่ะทุกคนก็เลย
And now you find in your forest.
ถอด เสื้อ <laughs>
Uh,
โย
good.
กลับบ้านค่ะทุกคนเมื่อนี้ได้แต่เห็ดคันตะแลนเห็ดอ่ามันปูเหลืองนะคะ
When last year was very hot in May and June. You remember
อ๋อ
when I be camping?
อืม
Then
yes
no rain.
very dry.
You must have one year hela tiden.
โอเค
Yes.
อืมอ่าฮะ
Mm.
อืม
And then you can see when it was a good year, bad year.
อืม How you know?
See here, good year.
โอเค
It grew very much.
Ja.
Mm, konstigt. But the nature is, uh, you can read. You do. Go out. <laughs> See his car.
โอ้ย
Plastic.
Ja, stackarn.
He must leave. Um,
อืม
I don't remember, maybe måndag.
Ja, they live uh you hämta
No, he gonna lämna.
honom söndag.
No, men this he gonna lämna bil på måndag så det känner ruta.
Okej, bra.
I think. But I must fix this roof, is no good. Taket.
Ja, måste sänka.
Yeah, it come water, you see when it's you open the door.
Ja, precis.
Koll, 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 koll.
น้องไก่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอีพ่อกับอีแม่ย่างเลยแล่นออกมาเตี่ย
Chup, chup, chup.
<laughs>
Chup, chup. Make soup. Okay.
น้องไก่อีแม่ได้เห็ดอ่ามันปูอุ้ยออกมาเฮ็ดหน้าสลอนต้อนรับติลูกหล่ะนี่ แต่ว่าอีแม่ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดดอกอ้าว
See this big white one is clean.
อย่าเฮ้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 เพิ่นน่ะนางงามสองตัวนั่นอืม อ่ะ
Okay, maybe I can stay in the. It's very heavy, but okay, I must do.
Not today honey.
Why not?
มื้อนี้ได้แต่เห็ดมันปูค่ะทุกคนบ่ได้หลายดอก เพราะว่า อ่า เห็ดอ่ะถ้า คันตะแลนน่ะบ่
Okay, maybe,
มีนะคะ
maybe cook a pasta for them.
Yeah, we have pasta very much we can cook.
Koka lite, ja.
อ๋อ
Ja. <laughs> Mm. She come and eat.